เกมเสื้อยืด ทีมคุ้มกันถูกแปลงเป็นยักษ์ผมอยู่และผู้เล่นทั่วไปเลือกซ่อนตัวไว้ที่กรอบประตูใบแต่ผู้เล่นคนนี้เรืออกจะแขวนตรงบนผนัง แม้ว่าผนังที่แฝงด้วยชั้นเสื้อดำดูแปลกประหลาดแต่ซีทีที่เข้ามาผ่านไม่เห็นด้วยสักนิด เล่นจนถึงตอนสุดท้ายแม็กแกล้งอารมณ์จนต้องพูดออกมาฉันถูกคุณฆ่าไปในสองตาซะทุกครั้งฉันจำคุณไว้ด้วยนะ ฉันเหรอ ใช่ขอโทษขอโทษขอโทษ ทีมน้องนี่คือคนเล่นรถเข็นสองจะรู้ดีว่าแผนที่เลยนี้ไม่มีรถเข็นเลยดังนั้นไม่ว่าวางที่ไหนก็ไม่สมเหตุสมผล เมื่อฉันคิดว่าเขาจะไม่นำมาให้ฉันแน่ไม่คิดว่าเขาจะเอามือพับลงที่หางรถ อย่าที่พูดดูแล้วมันก็คล้ายรถบรรทุกของขนาดเล็กของบ้านฉันจริงๆ แม้แม็กนี่จะพิงกว่าว่านี่เป็นของแผนที่ให้เองพวกเขากลุ่มลงไปในแล้วปลอมตัวเป็นของเสร็จสิ้นเรื่องได้แล้วมีรถมีผู้พกมีพัสดุฉันก็ไม่เชื่อว่าซีทีจะจับพวกเขาได้ ครอบครัวควรเป็นระเบียบ หรือว่ารถยนต์ขนาดเล็กด้านหน้าก็เป็นเท็จ แม้กระทั่งถึงที่สุดรถเก๋งและต้นไม้บนรถก็ถูกจับได้แต่เขาก็ยังรอดอยู่จนสุดท้าย มันหรือว่าเท่าเดิมทุกปีแต่ปีนี้เพิ่มขึ้นมาก ยังไม่จบ